สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการแรกรีวิวนะคะในสสวนาวันนี้นะมาดาบุ้งกีก็จะพาทุกคนนะคะไปแรกกันที่วัดแขกสีลมค่ะก็วันนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงบรรยากาศในวัดแขกสีลมจะเลิศขนาดไหนนะคะก็อยากให้ติดตามชมกันนะคะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดแขกสีลมค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดแขกสีลมแล้วนะคะก็จะหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดมหาธุรคา อุมาเทวีนะคะอันนี้ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปลงไว้ด้านล่างไว้ให้ละกันนะคะก็คือถึงแล้วแต่ว่าวันนี้คือมาตรการของเขาก็คือจะมีกฎก็คือว่าทุกคนที่เข้าไปในวัดเนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนกันโควิด19เนี่ยสองเข็มขึ้นไปนะคะถึงจะเข้าได้ถ้าเกิดว่าวันนี้ใครไม่ไม่มีหลักฐานในการฉีดวัคซีนก็สาอ่ก็อดจะอดเข้าค่ะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าว่า จะเป็นยังไงนะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะอ๋อไม่ค่ะ is part in that แค่ไหนสักเออเราให้จำน300บาทเราให้ตั10 3 0 0 โอเคตอนนี้เราก็าอยู่ที่ร้านอาหารนะครับ this uh, this restaurant what is name This name Luca f e Luca c a f e อ้ก็คือเป็นร้านลูกา c a คาเฟ่นะคะอันนี้อยู่ตรงถนนสีลมนะติดกับวัดแขกสีลมเลยนะคะ mm hmm. ก็จะมีแบบเมนูมากมายเลยเนี่ยเขาให้สั่งแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะเขาให้สั่งเหมือนเราสกรีนเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วก็สั่งอาหารได้นะคะ mm hmm. แต่ขอเลือกดูอาหารกันละกันว่าเขามีอะไรให้เราประทานบ้างนะคะอ้ล oh. ูก้าคีฟอรเชอร์โอ้เจสอ่าดิวหาบัดไดเอทฟูดหรือคลีนฟูดในราีร้าน้ดิวหาบัดไดเอทฟูด Like so a, yeah, so we do the zero, it's okay, so zero. Folk zero. but I mean the salad or steak or something like that. We do that, so take care of you. It's like a keto. We have the salad. So I like, yeah. uh, I like uh, I like pumpkin soup. Pumpkin soup. Yes, pumpkin soup, and this one is salad. uh. Okay, just like just look at the picture. Yeah, you just go the salad. Oh, uh, so okay. If, if you want salad, this is a serious seasonal chopped salad with chicken. Okay. There is some chicken. Oh, uh huh. And uh, what's the house toast? But this maybe is house toast salad. This is only vegetable. This one only vegetable. Can, yeah, but you can add like if you want salmon, chicken, or steak, you can add on. Okay, I like the house toast salad. Yeah, just salad. Okay and pumpkin soup yes and i like the uh, chicken and salmon for meal for the you want both yeah salmon and chicken green yes chicken. yes uh, the salmon you want salmon fillet or salmon queue. Salmon. we have a salmon two kind of salmon yep salmon fillet is the pencil salmon mm -hmm. and salmon queue is the smoked salmon no i like uh, the first Six. one yeah, yeah the no, no, no. Like a sesame, do you have sesame? Sesame. Yeah. Yes, I like a sesame. I like this. Cool. I like this house toasted salad, and yeah. I like a salmon and chicken. Salmon and chicken. Yeah. Yeah. You want the salmon fillet, the pan-seared salmon. It's like a salmon steak. Dry. It's like a steak. I don't like uh salmon steak. but do you have a fresh salmon? Yes, fish? I do. Yes. Yeah. Yeah. เด็ดครับคุณใช่เฟสเฟสตร์มัสใช่ใช่ดังนั้นคุณมีอร์โกลสัลล่าและแซนรูสและไก่ใช่แล้าวจิเล่ใชนชอบคอร่คอรีโร่ใค thank much thank you ทำให้ดีนะใช่กวันนี้ก็จะสั่งเป็นซุปซุฟักทองแล้วก็จะเป็นสลัดตัวนี้เลยนะคะนี นี่นะคะจะสั่งเป็นฮาวส์โทสต์สลัดนี่จ้ะนี่นะคะนี่เลยโอเคเดี๋ยวก็เจรับประทานอาหารกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปที่วัดแขกสีลมเห็นไหมนี่คืออาหารของเรา,าโอ่้ มากจริงๆอาหารเยอะมากและนี่เป็นพัมคินสลัดพัมคินซุปนะนี่เลยแล้วก่อนื่นขอถ่ายรูปสักก้อนขอถ่ายรูปสัก้อน นี่นะเดี๋ยวเราจะเริ่มชิม,พ,มพัมคินซุปก่อนละกันอร่อยม,มาก 안녕하세 <목소리도> ที่นี่ส่วนใหญ่ร้านเนี้ยรูค่าคาเฟ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟลอเรนซ์นะเป็นแบบพนักงานเสิร์ฟทั้งหมดเนาะแล้วก็จะเป็นคนไทยบ้างนะครับเขาบอกว่ามีหลายพู้ส่วนเลยทีเดียวก็คือจะมีทั้งไทยแล้วก็ชาวยุโรปนะคะเพราะเจ้าของจริงๆแล้วเป็นคนยุโรปนะเหมือนก็ใส่มเมล็ดทานตะวันไปเยอะจะกลึบๆอร่อยอะ่ะ แซลมอนตอกมันจะเป็นอาหารสไตล์ยุโรปนะซลมอนเฟรชมากสดมาก ไก่กระนมอี่อ <t> ร่อยมากโอเคเดี๋ยวขอตัวไปรับประทานก่อนละกันนะคะก็คือเดี๋ยวค่อยพบกันที่วัดแขกสีลมกันนะคะ ต้อบอกก่อนว่าที่วัดแขกสีลมตรงนี้นะหรือว่าวัดธุรคามหาเทภุมาเทวีนะครับ ก็คือเขาไม่อนุญ,ญาตที่จะให้คนข้างนอกเอาวิดีโอไปถ่ายหรือว่าอนะไรเงี้ยต้องขออนุญ,ญาตก่อนแต่วันนี้เราไม่ได้ขออนุญ,ญาตไงเราก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในแต่ก็มีแบบภาพนิดนิหน่อยหน่อยหรอกโอเคนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือไหว้เสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วกลับปารีบุรีแล้วนะคะก็คือ,อสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ในอีพีต่อไปทางในส่งอีพีต่อไปเราจะไป แรกกันที่ไหนนะคะก็อยากจะให้ติดตามชมนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ